ซูมหน่อยนะครับ ซูมนิดนึงเดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูนะครับไม่รู้ว่าจะดูรู้เรื่องไหม อ่านี่นะครับ แต่นะครับ ผมนี่นะครับผมกดแต่ มานี้ กดเขียวนะครับมานะครับ ออกทั้งสองเส้นเลยนี่เห็นไหม นี่ คือปกติหากกดมาปุ๊บมันจะมาเส้นเดียวนะครับมาเฉพาะสีเขียวอ่อนเส้นนี้นะครับดูนะ เขียวอ่อน นี่เขียวอ่อน สีเขียวเสียว อ่าออกเขียวเขียวนี่นะ จะไม่มีไฟนะครับมันต้องเป็นสายกาวนะครับนี่เห็นไหม ไม่มีนะครับดูนะครับ เส้นนี้มีนะครับ ดูนะกดแต่ อืม ผมต่อแต่เข้าไปในระบบ กดนี่นะครบสองเส้นนะครับกดก็ไม่ทำงานนะครับ นี่พอผมต่อเข้าลงกาวดูนะครับ ดูนะ ลงกาวแบบน็อตนะครับแล้วกดนะครับ เห็นไหม ก็คือ กาวมันไม่พอใส่กาวมันต้องขาดครับทำให้ระบบมันรวนนะครับ น่าจะสรุปได้ประมาณนี้นะครับ ก็ลอง ไปเช็คกันดูนะครับหากเจอปัญหาแบบนี้ ก็จะจบปัญหาเรื่องแตรได้นะครับ ที่เหลือเดี๋ยวผมจะเอาอันเก่าใส่เข้าไปแล้วก็ลองดูอีกทีนะครับ การแก้ปัญหาก็ เฉพาะหน้าก่อนนะครับ เดินใส่กาวมาไว้ตรงนี้แล้วก็มาเข้าที่กาว ของแตนี่นะครับ แล้วก็ เผื่อตรงนี้หน่อยหากเราจะปอกใช้ไปต่อกาวกับร่วมกับตัวอื่นอีกก็ได้นะครับ ตรงไฟเบรกอะไรที่มัน ไม่สมบูรณ์เราเอามาเข้าใช้กาวร่วมกับตัวนี้เป็นกาวตัวใหม่ไปเลย เดี๋ยวจะลองเทสระบบดูก่อนนะครับ เอาแบบรวบๆไปก่อน เอาแบบง่ายๆไปก่อนนะครับ ลองกดแตรดูครับดังไหม โอเคสตาร์ทเครื่อง ไม่ได้เหมือนเดิม สตาร์ทสตาร์ทตรงนี้ ไปข้างหน้า เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา แต่ ก็ได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่นั้นยังไม่จบนะครับอีกตัวสตาร์ทมือนะครับ สำหรับแตรก็จบปัญหาแล้วนะครับ ที่เหลือก็คือระบบกาวของเครื่องยนต์ มันไปลงตัวไหนนะครับต้องรื้อเฟรม ของตัวซูเมอร์ออกดูให้หมดนะครับว่าจุดต่อกาวเขาอยู่ตรงไหนนะครับ น่าจะอยู่ตรงคอนั้นหรือเปล่าครับต้องแกะมาดูครับ แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตกันใหม่นะครับเรื่องนั้น แต่ที่ติดรถมาเสียเพราะอะไรเดี๋ยวให้ดูนะครับ เห็นไหมครับรอยบุบตรงนี้นี่ บุบนี้แล้วมันมากดแผ่นนี้ไว้ครับ น่าจะมีการชนด้านหน้ามานะครับ เลยทำให้แตรเสียนะครับ ก็เลย ส่งข่าวแค่นี้นะครับ